ขาดก้อนแล้วรางอ่ะ ตายปลาน้อยปลาน้อยตายหมด
ถ่ายถ่ายถ่ายจับไว้จับไว้กล้องจับไว้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออจับอย่างเดียวตัวจับอย่างเดียวเฮ้ยว่าเดี๋ยว ยังไง
เด้อจังบาทเด้อไม่ได้บ่ได้
บาทนึงบาทนึงได้บ่ได้ก็สร้างมันเออเอาอีกบาทนึงมานั่นพอว่ากันว่าน้อมน้อมเรื่องได้ต้องการประคออยู่เนี่ย
นั่นละเอาเลยเอาเลย
ปลาน้อยใช่ไหม
โอ้ตัวคนใหญ่กว่าหมู่เอาตัวน้อยนี่ละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันสิหลุดมือติ
มันจะเห็น
บ่เอาเบิดเอาไว้
ตัวใหญ่ตัวน้อยใหญ่สุดแล้วนี่
ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับมื้อนี้ออกมาเบิ่งนะครับเพิ่น สิมาเอาปลานะครับอยู่ในสระนี่แหละนะครับ ซึ่งเพิ่นจะเป็นการเป็นงานนะครับเพิ่นจะมาหาปูหาปลา เพื่อไป จุ่มแซวกินกันนะครับ เป็นการเป็นงานเพิ่นโชคมันนะครับเพิ่นได้ลูกไผ่บางทีละ นี่เป้าหมายครับมาเอาปลาบึกนะครับเพิ่นเลี้ยงปลาบึกไว้ใน3-4 ปีแล้ว จากตัวบุประมาณ10 ตัวนี่ละนะครับ
ปลาจังมือมันบ่เหลือเด้
โอ้ปลาติดตีนก้นบ่ดิ
ของไฟปลาบึกไฟลง30
เนาะ ตะละบวกนี่
ปลานิ่นบวกหั่น
ปลานิ่น มันมีอยู่ซ่านมัน
บวก
บ่ใหญ่ดอก
บวกปลานิ่นนั่นอัน
เอ้ยบวกบักใหญ่เด้ประจำบวกน้อยผู้นี้ซ้ำกะละมังผู้นี้
บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
โอ้ปลาดุก
ปลาในมันจ่อดินเก่งเลย มันกัดดิน
ปลาในนะ
แค่ดอกมันแม่นความเมื่อกี้ว่าละ เอาดิเด้ออันนี้ให้หมาจอยอย่าว่าให้หมาผอม
เออมาผอม
ทำเห็นหมาผอมหมาเล็ก เออ มันมาหมาหน่อยมันสิถึงเขาจะสิรังเกียจหรือไม่ นอกผู้ช่วย หมาผอมหมาเล็ก
นี่หอดปลาตองแล้วจ้ะ
เขาอัน
มาได้ปี
เขาฆ่ากันตายกันย้อนอันนี้แล้ว
เจ้ แล้วก็เขาสิขาแล้ว
ฆ่ากันตายย้อนหยังเตี้ยกูซื้อว่าหมามึงกูบักสุนัข
ปลาที่แล้ว
มันเปลี่ยนชื่อเขานี่แล้ว
ไปเบิ่งด้วยดึงว่า ดึงยังไงมาฟังพี่ได้อีกคุณ ใส่ลูกมันเด็ก
พี่ดึงขึ้นน้องเนี่ย พี่ดึงขึ้นน้องเนี่ย
ดึงทั้งโคกเนี่ย อย่าไปจับขาผู้จ้อยดึงนั่นเหรอ
เอาน้ำ
น้ำหลังไหวผู้จัดการให้
เอาเชือกให้น้ำนะ น้ำ
เอาขาพี่พี่พี่เจ้าพี่จับเชือกตัวหลัง
เดี๋ยวมันถึงแล้วมันนะ เดี๋ยวให้มันถึงมันนะ
ไปว่ากับเพื่อนเลย
อย่าง
โอ้
ไอ้โตขางมันอยู่ไหนโตขางว่า
ไปว่าไงนี่ ปั๊มตึกเลย
โอ้ยโตขางมันไหนโตขางมันน่ะ
มันอยู่หมอเชือกกันนี่เอาขึ้นไปก่อน
หน้าอยู่มันอยู่แบบไหนนี่เอามันถึงแล้วนั่นมันถึงข้างแล้ว
เอาขึ้นไปเชือกก่อนเอาขึ้น
บอมถึงแล้ว
เข้าใจอยู่มันอยากมัน คอตัวนี้
คอยใส่อะไรมัน
นี่อยู่เพี้ยนนี่นะเพี้ยนนี่นะ
ว่ามันเป็นฟังตัวไหน
ไล่เสียกแม่เอาแต่เสียก วันไปข้างคุณ
นั่น
เออนั่นคือบุญนะ
โอ้ยแล้วก็ได้ซ่อนเอาผมไม่ได้นั่นน่ะ
บ่ซ่อนก็ได้โตคนมันสิได้
ซ่อนแหพอซ่อนแหซ่อนแหมาสั่นมัน
เอาอยู่น้อย
ใช่บ่ข้อแง่เอาได้เอาหากิน
นั่นละกว่า
เอา ตุดไปตุดไปบาดตุดไปได้แล้วละ
ดึงไป
โอเคแล้ว
เอาพอละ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 
คนไปซิ่ว
ถ้าไล่จะตีนมันมาบัดที่ไปเองดอก
มึงยาไปได้สะอาด
เอาบัดนี้ปล่อยลงไปแล้ว
ปล่อยลงไป
เอาเรื่องมาดิดึงคอกดึงคอก
พระจันทร์ดึงขึ้นไปพระจันทร์
สายตีนมัน
ลูกไป
ดึงคอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เอายัดยัดรถเว้ย
ปลา
ดึงคอกดึงคอกดึงคอกดึงตีนกันดึงคอก
ไป
อันนั้นตีนนั่น
มันมนตีนนี่ไหม
ตัวตีนน้ำมันกัด
ซิ่วบนตีน
ตีนน้ำมันดึงห้าวไปอีก
อยู่จริงแล้วสายตีน
บ้านข่อยเว้าเล่นมันบ่แม่น
ดึงตีนจะเข้ามา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาไปเตียนมันยังกว้างกว่าหันกว้างกว่า
เอาตีนเอาตีนบ่เอาตีนไปบ่
ไปยัง
ถอยมาเลยถอยมา
โอ้ยมันจ่อโพดลงเพชรนะลงเพชร ปล่อยเสียกปล่อยเสียกปล่อยเสียกเสียใต้ เออ
ข่อยบ่ได้เกี่ยวกับ
โอ้ วุ่นวายปันเอียงเอารถบาดนี่ คนหลายเป็นสิละ
เดี๋ยวจะฟาดใจจะยกขึ้นได้
ใจเย็น
เอาตีนกดเอาตีนกดเอาเงาวิ่งแล้วใจจะฟาดบ้านอยู่เมื่อไหร่เนี่ย
บ่ได้ตัวนั้นตัวนั้นแน่นอนดีๆเนาะคนบ่เอาตีนเข้าไป
เย็นเย็นเย็นใจฮอด
ค่อยไป
แล้วยังไฟจะจอดอยู่นี่ ฮะ
เพราะด่างมันอยู่ตีนดินกูเด้ออยู่ดินเลยเด้
ยกกันอีกแล้วยกกันอีกแล้วจีโดดข้าม
ยังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ขึ้น
ปลา
มา
แบง
ดึงเขาดึงเขา
แบงข้างหลังนะ
ดึงเขา
หลังเขามาเอง
ไอ้เปล่า
หลังเขามาป่าดาว
ลากมาพี่อีก ล้วนล้วนดึงมาดึงมาดึงมาพี่ จะไปดึงไว้
มันเก่ง
มันเก่งมันเก่งจะดึงไว้ดึงมาเลย
ตัวนี้ ตัวนี้อย่าดึงตัวใต้อย่าดึงดึงก็ตัวเทิงนะดึงก็ตัวเทิง
มันความเป็นแบนน่ะ ให้มันแบนปลาดังขึ้นเบิดให้มันแบน
ยางมายางมายางมาเรื่อย
เร็วรถ
เป็นก็เวียงอีกแล้ว
แมนมันแย่งนี่นะ ถึงได้อะไรเที่ยวเร็ว6 เมตร 6 เมตรแต่นี่เพิ่งก็เป็น6 เมตร
กูมึงเนี่ยมันสูงตั้งมันต่ำเสลยอยู่บนนั่น
มันแบน
มันแบน
ต้องเอาเขามาอีก
มันแบนปลามันเต้น
ต้อง
ไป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 
ๆเอายางเข้ามาหัวยางมาพี่ไหมให้มันเป็นโพรงอยู่กลางไหมหัวยางมาเลยทั้งเทิงนี่มันกลายมาพี่ให้มันเป็นโพรงอยู่ใต้นี่เออ
เอาไปปุ่มหัวเขาออกก่อน
เป็นนี่สิ
มาเถอะแต่บอกกูย่างก่อนเลยนะ
เร็วกว่านี้อื่น มันแบน
คือไปไล่ไล่ไล่มาดอก ปวดขา
นั่นละมันเป็น
มา
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น เสียงเฮียจนๆแล้วทั้งนั้น <laughs> มือตกน้ำแล้ว
เอาแล้วจะไปแล้วแต่เรานี่
ร้อนโทรศัพท์โอนเสียก
เอาแล้วจะไปฮอดพุ่นแล้วเรานี่
คนตกน้ำ
เอาแล้วจะมามาที่นี่ให้ยังมาอยู่มันหนักมันหนัก
ตาลูกไก่ยันลื่นยันตกน้ำ
นักกินตม
ตายบ้านยังไง
นั่น
ทำกูได้ปะ หามตามหามกูเด็ดขาด
โอ้ยมันตอนนั้นเป็นยังไงเจ้าภาพมันน่ะ หำมันมีประโยชน์แล้วป้ามันตามรถ ถ่ายอยู่หันนี่นั่น ถ่ายแม่ยังป่าดวนน่ะ
ขาดได้ไหม
เอาอีพี่กูจับเอา
ตามยังล่ะป้า นี่ตามยังตาม
ไม่บ่หยุดกันเหมือนข้างหลังหยุดกัน
นี่ละมันสิตายเอาอยู่มึงนี่ละ
กัน
เอาไปเอาไปนี่
มึงตีมันดีๆเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยว
ใจเย็นนะ
ซ้ำได้แล้วนะอยู่นี่นี่น่ะซ้ำได้แล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ย งานโอ้
ใจเอาอยู่ใจ เอาอีก
ยังได้ขี่เอาบ่ได้อยู่นี่
ติดติดติด
เรื่องใหม่ใจเอา
ขี่นั่นล่ะ
โอ้โดดข้ามเฉย
ต่ำเฮ้ยโดนถึงโคกแล้ว
คนเอาไม้แก่นี่ขึ้นบ่เบิด
จับติดดี
ไอ้ปลามาดึงขึ้นมาห้างนี่
บ่ขึ้นตัวไว้ให้ปลาส้นเนาะ
ทางมายุ่งนี่ วางแม่ แม่ไม่ได้
จับมือคนเลยนี่มันจับมือคน
โอ้จับเชือกไปจับเอ้ย
มันขึ้นบ่ได้พอ
เอาย่างเข้ามาย่างเข้ามา
นี่ล่ะอยู่นี่นี่ล่ะอยู่นี่นี่ล่ะ
ย่างเข้ามาย่างเข้ามา
นี่พี่เดี๋ยวนี่พี่เอาขึ้นมันไหม
เอาทอดเข้ามาทอดเข้ามา
นี่นี่เมิดป่า
ดีไปเลยบ่
อยู่ นี่ก็ป่าตัวนี้ นี่ก็ป่าตัวนี้นี่
เอาอย่าเบ้าขึ้นสูงอย่าเบ้าขึ้นสูงใจเย็นใจเย็น ไล่ทอดลงไปไล่ทอดลงไป ขาดใจเย็นใจเย็น
ปลาหมึกตัว
โอ้ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ขาดก้อนแล้วรางอ่ะ ตายปลาน้อยปลาน้อยตายหมด
มันไม่ได้ขาย
ถ่าย จับไว้จับไว้กล้องจับไว้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เออจับอย่างเดียวตัวจับอย่างเดียว
ดีว่ะเนี่ย
ยังไง
เอามาเอาปลาหมึกมานี่
ขอบาทเนี่ย
หายลงไป
ซุ้มไหนบอกปล่อย
ไปพิษตัว เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
พอนะปล่อย
ปล่อยไปเลย
โอ้ยจับดีๆนะ
ไป
ไปเลยปลาหมึกเนี่ย
ซุ้มปลาน้อยเอาไปทอดให้เด้อปลาน้อย
โอ้นะ
โอ้ยมาเดี๋ยวมา
พดไม่น่าพดไม่น่า
บ่เอาปลาน้อยใส่กะละมังปลาน้อยใส่กะละมัง
ปลาตะเพียนเอาไปก้อยนะปลาตะเพียนนั่นน่ะบ่ปลากระหูปลากระหูบ่ปลากระหูบ่
เป็นยังไงปลากระหู
บ่ซุ้มทำปลาน้อยเอาใส่กะละมัง
โอ้ปลากดก็มีบาดนี่คอแข็งนึงปลากด
ระวังระวังเงียงเงียงเงียง
จับไปดีบ่จะเฮ็ดเล่นเด้อ
จับดีแล้วครับมันหลุดมือ
เพราะว่ามันนั่น
เสียบบ่มันธรรมดาเด้อ
ปลากระโหลกกับปลานั่นไหม
ปลานั่นน่ะ ปลาน้ำจันเอาคน ไป
แล้วพอไปจับพอปลากดน่ะปลากดเอาไปต้มมันน่ะนั่นเอาปลานั่นลงไป
เอาปลากระโหลกเอาปลาได้นี่
ฮะ
เอาปลา
ปลาตะเพียนคือมันมีว่ะ
ถ่ายดูถ่ายดูถ่ายดูไป
เอาสั้นนั่นละเอาไล่เอาเบิดเลย
ปลาน้อยใส่นี่ไหม
โอ้ตัวคนใหญ่กว่าหมู่
เอาตัวน้อยนี่ละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันสิหลุดมือติ
มันจะเห็น
บ่เอาเบิดเอาไป
ตัวใหญ่
ตัวน้อยใหญ่สุดแล้วนี่
โอ้ตัวใหญ่มันอยู่
ใส่มือให้นะสองตัว
แม่นี่
ถ่ายรูปนี่
เอาไปเห็น
ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปคนละสองตัว
เอาลงไปนั่ง
บ่ซุ่มเอาซุ่มเป็นตัวเนี่ยได้ยินบ่เป็นตัวเนี่ยเอาซุ่มมาบ่ใหญ่ไปปล่อยแล้วจังเนี่ย
อยู่รอบนึงบ่
เอาซุปมันเป็นตัวแน่ตัวน้อยๆอย่าเอาไรตัว
ทอดไปทอดไปทอดทอดกรอบ
นี่ปลายังนี่
ปลาลาบ
เอาใส่บ้านเฮาดิ
ลาบเนี่ยมันบ่นี่
ระวังเหยียบไปแย่งไปแย่งเด้อน้ำดัง
ปรากฏเนี่ยอยู่รอกเขาปากแย่งแย่ง
พี่เด้อตัวนึงพี่เด้อปากกันย่าง
เด้อจังหวะเด้อ
ไม่ได้บ่ได้
บาทนึงบาทนึงได้บ่ได้ก็สร้างมัน
เออเอาอีกบาทนึงมานั่นพอว่ากันว่าน้อมน้อมเรื่องได้ต้องการประคออยู่เลยเนี่ยข้างหนึ่งข้างหนึ่งจับเงียงจับเงียงจับเงียง เขาจับ
ปลาแบกนะปลาแบกนะ
กำยังขึ้นเลยแม่ กำยังแม่เออจับยังทั้งสองยังเลยน่ะ ยังทั้งสองยังขึ้นเลยน่ะนั่นละ
ว่าปรากฏจะบ่
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บ่กล้าจับ เสียบกันที่นี่เลยบาด
300ไหม
เอา
เสียบกันแล้ว
เอามีดมาปาดเงียงมันถิ่มเนี่ย มีมีดปะ เอามีดมาฟันเงียงมันหักแล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยไป
ลอยมากกว่าเลยเหรอ
หน้าย่อพี่หน้า
วันนี้เสียปลาเนี่ย
ปีนออกปีนไม่ต้องพี่เลย
เอาไว้นี่ พวกหน้า
หน้าบ่แม่นออกนี่บ่
ฟังหมดไงเดียว วันนี้ยายต้องสวยคุณยาย
อยู่ขอบคุณเด้อ
เฮ้ยมันนั่งเก็บป่าอยู่นี่เหรอ
บ่ได้อยู่บ่เนาะ
เบิ่งเชียงไว้ในพวกสูงเนี่ย
จักโลจักโลแบบจักโล เขาก็ซับใส่ไม้ตัวไอ้
อาเปียอาเปีย อาป้า อาเปีย ไม่ป่ามาต้มก้นมากัน ไปต้มก้นตัวนี้เราไม่ได้
ไม่ใช่ล่ะ
วางเงินน้ำยาอีกว่าไปว่าโรงเรียนพุ่นเนาะ วันนี้ว่าจะพาน้ำสร้าง มาถ่ายเนี่ยเดี๋ยว มาหลายเลย แต่ก็ไม่ได้มา
เอาเลยแต่
ซ้ำ
มาตอนนี้หาแนวมากีสมัย
ว้ายตะป่ายังกีเนาะ ตะป่ายังกีเนาะเจ้าสิว่ายังไม่จ้อย เขาก็หาสัตว์เงี้ยก็ป่าเนาะมากี เนาะไปเบี้ย
ถ้าคิดว่าคอยยืนยุดตีนดาคอยยืนตีนดานี่คอยยังบ่ฮอดดิน พระเจ้าดึงให้ผม ขนาดคอยยืนยุดตีนดาเนี่ยนี่ คือด่างว่าถึงดิน
เอา
พวกนี้โยนเป็นลงมาบัดนี้ บ่คอมันหมดเด้อ บ่คอบ่ดุกหมด
สิบังเอาปลาตัวเดียวฝันเอา